12 วันที่ครูไปวิปัสสนาแล้วก็นั่งสมาธิมานั้นเนี่ยแน่นอนค่ะครูเคยเป็นคนหนึ่งที่ฟุ้งมาก่อนนะคะและวันนี้ครูจะบอกวิธีการ recheck ว่าคุณกำลังฟุ้งหรือไม่และข้อเสียของการนั่งแบบฟุ้งคืออะไรวิธีการแก้อาการฟุ้งทั้งหลายทำอย่างไรการภาวนาในสมาธิมีเอาไว้เพื่อเรียกสติที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นั้นไม่ฟุ้งโอเคนะหรือพวกคุณทั้งหลายที่กำลังนั่งสมาธิสำหรับการเข้าขึ้นอัลฟาหรือการ manifest ต่างๆคุณอาจจะมีการใช้เสียงสั่งจิตถูกต้องไหมคะหรือ 3 นั่งแบบ silent นั่งแบบเงียบกริบเลยไม่มีแม้กระทั่งห้วงแห่งความคิดแน่นอนครูเคยสอนคุณในเทคนิคที่ 2 คือ meditation guide คือมีเสียงครูนำพาคุณเข้าสมาธิแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแตกต่างและมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรการนั่งสมาธินั้นทุกอย่างดีหมดครูจะบอกแบบนี้นะคะว่าการนั่งสมาธิที่ดีคือการที่คุณมีสมาธิจิตมีสติในการรู้ตัวทั่วพร้อมคำว่ารู้ตัวทั่วพร้อมคือระหว่างที่คุณนั่งสมาธินั้นคุณรับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าและออกได้คุณรับรู้ณห้วงเวลาณปัจจุบันการนั่งสมาธิเพื่อให้คุณฝึกจิตของคุณจิตที่มันวอกแวกวอกแวกคุณก๊อตจิรายุพูดเสมอว่าความคิดของมนุษย์วิ่งไปสี่ที่คือวิ่งไปในอดีตวิ่งไปในอนาคตวิ่งไปในสิ่งที่คุณชอบและวิ่งไปในสิ่งที่คุณไม่ชอบดร.โจดิสเพนซ่าบอกว่ามนุษย์1คนนะคะใน1วันผลิตความคิดวันละ 60,000 ถึง 70,000 ความคิดการใช้พลังของสมาธิมันคือการกลับเข้าห้วงแห่งความว่างห้วงเวลาที่คุณจะไร้ซึ่งความคิดการทำสมาธิเปรียบเสมือนจิตที่ถูกเทรนให้เข้มแข็งและแข็งแรงขึ้นจิตเมื่อมีความแหลมคมคุณจะสามารถทำอะไรได้ดียิ่งขึ้นเรียกได้ว่าคุณจะมีไอเดียปิ๊งแวบได้ง่ายยิ่งขึ้นคุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างล่วงหน้าอันนี้เรียกว่าผลพลอยได้ของการนั่งสมาธิสำหรับหลายๆคนที่อยู่ในสาย manifest ว่าทำไมคนคนนี้ได้ทำไมคนอีกหลายกลุ่มยังไม่ได้สักทีจุดตัดสำคัญอยู่ที่ข้อแรกข้อนี้คือกำลังสมาธิจุดตัดที่2คือความคิดฟุ้งแรงนะพวกเราทั้งหลายถูกสอน manifest ด้วยวิธีการเหล่านี้ซึ่งฟังให้ดีนะการคิดเท่ากับความฟุ้งตะบี้ตะบัน manifest ตะบี้ตะบันคิดรูปรสกลิ่นเสียงหยุดก่อนหลายๆคนจะด่าครูว่าอ้าวครูก็ครูเป็นคนสอนเองนี่ครูรักคุณสุดหัวใจไม่งั้นครูไม่มาบอกกับพวกคุณนะคะข้อเสียของการที่คุณเข้าไปปุ๊บหลับตาปั๊บพาตัวเองผ่อนคลายเสร็จปุ๊บคุณผ่อนคลายด้วยความคิดคุณไม่ได้ผ่อนคลายด้วยความจริงของร่างกายของคุณคีย์ลัดสำคัญของการ manifest ได้คือความผ่อนคลายนะคะ ไม่ใช่ความเพ่งจ้องหรือการตึงของความคิดจนเกินไป เหมือนเด็กเอากระดาษมาแล้วกำลังจะเขียนสิ่งที่ปรารถนาลงไป แต่ลืมเหลาดินสอแท่งนั้นน่ะดินสอที่ทู่จนแบบมันเขียนไม่ได้แล้วอ่ะครู พวกคุณกำลังทำสมาธิแบบนั้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณขาดกำลังจิตที่เป็น superpower ขุมพลังสำคัญที่สุดของการ manifest สำหรับครูนะ ไปวิปัสสนามา 12 วัน ครูรู้เลยว่ากำลังที่สำคัญที่สุดคือกำลังจิต กำลังสมาธิ ถ้าวันนี้ดินสอของฉันยังทู่อยู่ ฉันจะไม่เขียนอะไรลงไปเด็ดขาด เพราะฉันรู้ว่าต่อให้ฉันเขียนฝนมันแทบตายอย่างไร มันก็ไม่มีทางปรากฏขึ้นชัดเจน ต่อให้มันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นแบบลางๆ ต่อให้มันเกิดขึ้น มันก็จะเกิดซ้อนกันมากับเวทนาที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆ ทุกครั้งที่คุณกำลังสร้างความคิด ความคิดความรู้สึก ความคิดความรู้สึก มันไล่บี้กันอยู่อย่างนี้ คุณสุขก็เกิดจากคิด ทุกข์ก็เกิดจากคิด สมการมีแค่นี้นะ ถามตัวเองว่าที่ฉันใช้วิชา Manifest เป็นเพราะว่าฉันกำลังไม่มีความสุขอะไรในชีวิตของฉันหรือไม่ ถ้ามนุษย์ชอบทุกอย่างในชีวิตมนุษย์จะไม่วิ่งเข้าหาวิชา Manifest และแน่นอนมันไม่มีใครสุขได้ 100% ตลอดเวลาทุกวันทุกวินาที ความคิดขึ้นมา ความรู้สึกที่ยังไม่ได้รับขึ้นมา ความทุกข์แม่งตามมาทันที แต่ กำลังจิตไม่พอไม่รู้ตัวไงว่ากูทุกข์อยู่ แปลว่าการ manifest ไม่ได้หมายถึงว่าแค่คิดแล้วจะได้นะคะ คุณต้อง action อะไรบางอย่างให้มันสอดคล้องกันไปกับสิ่งที่คุณต้องการ ครูบอกว่าขุมพลังสำคัญคือขุมพลังของการรับจิตให้แหลมคม นั่นคือพลังงานหรือกำลังสมาธิที่สูงที่สุดที่จะทำให้คุณได้รับมันเข้าใกล้มันเร็วขึ้นง่ายขึ้นกำลังสมาธิเกิดจากการที่คุณนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิไม่ใช่การนั่งแล้วคิดแล้วจะได้ คุณต้องเข้าไปอยู่ใน stage ของความผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายนั้นก็ไม่ได้หมายความว่านั่นคือกำลังสมาธิ stage เหล่านี้เดี๋ยวเราจะสอนกันวันที่ 3 พฤศจิกายน ทำไมครูถึงต้องเชิญคุณก๊อตมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ เพราะครูไปวิปัสสนามา 12 วันครูเห็นจุดบอดมากมายของสาย Manifest ครูเห็นจุดบอดมากมายของการใช้สมาธิในทางที่โอ้โหเบี้ยวไปจนแบบโคตรจะเบี้ยวอ่ะ คุณก๊อตบอกกับครูว่าเขาไม่สอนแล้ว ครูบอกคุณก๊อตพอลลี่ขอเถอะ ในเมื่อคุณก๊อตรู้คุณก๊อตแก้ให้ได้ คุณก๊อตรู้ว่าวิชาเนี้ยมันทำยังไง ไอ้กำลังสมาธิการรับจิตให้แหลมคมภายในแบบห้วงลมหายใจเดียวที่คุณก๊อตทำอ่ะแล้วฝึกมันอย่างต่อเนื่องอ่ะแล้วคุณก๊อตช่วยบอกคนหน่อยได้ไหมอ่ะขอตารางที่เร็วที่สุดก็ได้ ก็เลยได้มาวันที่ 3 พฤศจิกายน ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเราจะอยู่ด้วยกันรับจำนวนจำกัดจริงๆเพราะคุณก๊อตอยากเข้าถึงพวกคุณทุกคนรับคมจิตคุณให้แหลมคมด้วยเครื่องมือที่พวกคุณสามารถนำไปใช้ต่อเองได้ในชีวิตของคุณโดยที่คุณจะไม่ฟุ้งกับสมาธิอีกต่อไป การปรับพลังงานและการปรับพลังความคิด ไม่ใช่แค่ฝึกว่าคิดบวกนะคะ มันไม่ใช่แค่นั้นนะ เมื่อคุณมีกำลังจิตที่มั่นคงพอ คุณจะมีสติรับรู้เท่าทัน ที่สำคัญอันที่สี่ที่คุณจะได้รับคือการที่คุณจะต้องตัดพลังงานเหล่านั้นเป็น มี record ออนไลน์ให้คุณกลับไปด้วย ราคานี้ราคาเดียว 19,900 บาท @krupoLLY นะคะ คุณก๊อตใช้เวลา 10 กว่าปีในการตกตะกอนเรื่องราวเหล่านี้ วันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตเขามันการันตีในสิ่งที่เขากำลังจะมาสอนพวกคุณ เมื่อไหร่ที่แล้วแต่ที่คุณเป็นผู้ manifest แล้วคุณอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ แต่คุณเป็นเพียงแค่ผู้ดู แล้วคุณก็ผู้เลือก ต่อให้คุณยังเป็นผู้เลือกและผู้ดู คุณก็ยังเป็นผู้เล่นอยู่ดี step นั้นยังอีกยาวไกล แล้วค่อยว่ากัน ให้คุณเข้าใจมันแบบถ่องแท้ก่อน แสงสว่างเดียว บางครั้งมันจะนำพาชีวิตคุณ ให้เจอแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ แล้วเราเจอกันนะคะ ด้วยรักจากหัวใจครูพอลลี่นะคะ